อาถรรพ์เจ็ดปีนะครับ จะเกิดทุกๆเจ็ดปีครึ่งเจ็ดปีครึ่งในทางโหราศาสตร์นะครับ ก็ถ้าเป็นจุดอาอายุที่ว่าเป็นจุดเด่นใหญ่ๆก็คือช่วงเบญจเพส มันคือการทบเจ็ดปีเจ็ดปีผสมกันจริงๆแล้วเบญจเพสเนี่ยมันน่าจะเริ่มบางคนเนี่ยยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเนี่ยก็เริ่มแล้วนะครับแต่หัวใจใหญ่ๆเนี่ยก็คือจะมีช่วงยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าที่คนรู้จักกันแล้วก็ยี่สิบเก้า สามสิบแล้วก็ตัวที่เป็นเบญจเพสครั้งที่สองเนี่ยอันนี้ตำราเขาตั้งชื่อแบบนี้ได้เลยนะครับก็คือช่วงสามสิบหกถึงสามสิบแปด นะครับจะเป็นช่วงที่มีดาวใหญ่ๆมารวมกันแล้วก็สี่สิบสองถึงสี่สิบห้าแล้วก็บวกไปเจ็ดปีครึ่งเจ็ดปีครึ่งแล้วก็ไฮไลท์ใหญ่ๆก็คือช่วงหกสิบนะครับทีนี้เนี่ย ผลเสียจะเป็นในเรื่องอะไรเนื่องจากว่าเจ็ดปีครึ่งเจ็ดปีครึ่งมันมาจากดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยในทางโหราศาสตร์มันหมายถึง หนี้กรรมแล้วก็จุดอ่อน แล้วก็สิ่งที่เรากลัวไม่มั่นใจ เช็คยังไงก็คือเช็คจากพื้นดวงชะตานะครับผูกดวงชะตาแล้วคุณดูดาวเสาร์ในในดวงชะตาอยู่ในเรื่องอะไรก็จะมีจุดอ่อนเรื่องนั้น <coughs> ดาวเสาร์ก็คือเลขเจ็ดนะครับถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยถ้าเกิดดาวเสาร์กุมลัคนาก็คืออยู่ที่ลัคนาเนี่ยก็แปลว่า จะเรื่องจะเกิดกับตัวเองเสมอทุกๆเจ็ดปีครึ่งเจ็ดปีครึ่งเพราะดาวมันจะเดินมามาโดนจุดนี้ไว้ง่ายๆนะฮะ แล้วยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อดาวเสาร์ อยู่ในกุมลัคนาแล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเป็นดวงปีหกเจ็ดเนี่ยดาวเสาร์ยังโคจรอยู่ในราศีกุม อ่ะให้ยกตัวอย่างเป็นคนราศีกุมแล้วกันนะครับที่มีดาวเสาร์กุมลัคนาเนี่ยอันนี้ดูเป็นถ้าเป็นดวงเกิดปัจจุบันนี้คุณก็กำลังเจอกับการที่ดาวเสาร์นั้นมาเขาเรียกว่า return ก็คือกลับมาตำแหน่งเดิมก็คือจะมาตรวจสอบเรื่องเดิมนั่นแหละก็คือเรื่องตัวเองนะครับแล้วพอมันเป็นเรื่องตัวเองแล้วมันก็จะส่งผลต่อเรื่องคู่โดยอัตโนมัตินะฮะอาการมันก็คือจะไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง เราก็ทำอะไรผิดพลาดอะไรตรงไหนเนี่ยมักจะต้องกลับมาที่ตัวเองเสมอหรืออาจจะลงโทษตัวเองอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วมันมา จากสาเหตุอะไรก็คือมาจากเรื่องกรรมเก่าหรือในทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าอดีตชาติ เพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นเป็นอดีตชาติแม้ว่าปัจจุบันนี้เราจะเริ่มมีการเปลี่ยนคำว่าอดีตปัจจุบันอนาคตจะ มีอยู่เป็นอยู่รวมกันในปัจจุบันก็ตามก็แต่ก็ให้รู้ว่ามันมาจากข้อมูลที่ไม่ได้มาจากชาติภพนี้มันมาจาก ดวงจิตที่บันทึกข้อมูลว่าอยากจะมาแก้เรื่องนี้อยากจะมาเรียนเรื่องนี้อยากจะมาเติบโตเรื่องนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเช็คก็คือเช็คจากพื้นดวงนะฮะแล้วมันจะคำนวณได้ทุกๆเจ็ดปีครึ่งและทีนี้วิธีแก้ล่ะ วิธีแก้ก็มีนะครับแต่ว่า จะเป็นแบบสองแบบก็คือแบบหนึ่งแบบ how to how to ก็เป็นแบบหลักจิตวิทยาก็คือคุณต้องทำยังไงคุณต้องคิดอย่างไร คุณต้องคิดอย่างไรก็คือเรื่องทัศนคตินะครับก็คืออย่างเช่นปรับปรุงตัวเอง นะฮะก็คือการพัฒนาตัวเองนั่นแหละครับเอ่อเป็นคนคิดบวกอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วก็มีระเบียบวินัยมีระเบียบวินัยในการแบบ ในการปฏิบัติในแต่ละวันเพื่อไม่กลับไปเป็นพฤติกรรมแบบเดิมนะฮะอันนี้มันเป็นสิ่งที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเราสามารถหาข้อมูลความรู้ how to ได้แต่ ถ้ามันเป็นลักษณะ จุดกำเนิดที่มาจากกรรมหรือปมจากอดีตชาติ มันจะแก้ด้วยการ how to ไม่รอด เพราะมันจะมันมันจะเป็นลักษณะอาการคล้ายๆกับรู้ดีรู้รู้ชั่วรู้หมดแต่มันอดไม่ได้ มันแพ้แรงข้างในอะไรแบบนี้หรือมันจะรู้สึกแบบสังหรณ์ เอ่อตังหงิดตังหงิดแม้ว่าจะมีทุกอย่างพร้อมแล้วแต่ทำไมยังรู้สึกเสียวสันหลังว่า หรือแม้กระทั่งข้อมูลตรงหน้ารู้หมดแล้วแต่ก็ยังไม่รู้สึกไม่มั่นใจแต่ก็ตอบหาสาเหตุไม่ได้บางคนก็ อาจจะเรียกว่ามันเป็นมูเตลูอ่ะมันเป็นไสยศาสตร์มันเป็นอะไรแบบเรื่องลึกลับสิ่งที่ตามองไม่เห็นอาการแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นอาการที่เรียกได้ว่าเป็นอาการที่มาจากข้อมูลจากอดีตชาติ คือป่วยโดยการหาสาเหตุไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็อารมณ์แบบ แบบมีลางสังหรณ์ฝัน แล้วก็กลัวอะไรแบบนี้นะครับซึ่งอาการแบบนี้เนี่ยมันสามารถเช็คได้ไหมเช็คได้จากโหราศาสตร์นะครับว่าถ้าเกิดว่าพื้นดวงพื้นดาวเนี่ยมีความเกี่ยวพันกับดาวอดีตชาติหนึ่งหรือมีดาวที่อยู่ในเรือนพันธุมรณะ แล้วก็วินาศ หรือทางสากลเนี่ยก็จะเป็นเรือนสี่เรือนแปดเรือนสิบสองอาการพวกนี้ ดวงแบบนี้ก็คือจะเป็นดวงที่มีความเกี่ยวพันกับอดีตชาตินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย how to อย่างเดียวอาจจะไม่พอไม่รอดอันนี้เป็นผมเป็นหนึ่งในตัวอย่างของคนที่มีดาวแบบนี้นะครับทำให้ผมได้ออกตามล่าออกค้นหาวิธีการบำบัด ก็มีโอกาสได้เข้าไปศึกษาเรื่องชาติภพนะฮะแล้วก็ไป อบรมฝึกเทรนนะครับบำบัดใน เรื่องที่เกี่ยวกับการสะกดจิตเข้าภวังค์ แล้วเข้าไปแก้อดีตชาติแก้ความรู้สึกแก้ปมแก้ข้อมูลอะไรแบบนี้ และปัจจุบันนี้นะฮะปัจจุบันนี้ก็ มีกูรู หมอผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็จะอธิบายปรากฏการณ์เรื่องนี้เป็นวิทยาศาสตร์แล้วนั่นก็คือดรโจดิสเพนซาลองไปหาซื้ออ่านได้นะครับมีแปลเป็นภาษาไทยสามเล่มแล้วเขาจะพูดปรากฏการณ์ placebo แล้วก็การใช้การนั่งสมาธิเข้าไปแก้อาการเจ็บป่วยแล้วก็ยังมีเล่าเรื่องไปแตะๆในเชิงของการระลึกชาติอะไรแบบนี้เป็นต้นซึ่งอาการแบบนี้เป็นเรื่องเป็นเป็นอาการทางจิตนะครับคือจะเรียกว่าเป็นจิตใต้สำนึกก็ได้นะครับเพียงแต่ว่า วิทยาศาสตร์ปัจจุบันอาจจะยังไม่ไม่ได้เข้าไปทดลองการวัดในเรื่องของ จิตวิญญาณได้แบบแบบแบบมีเครื่องมืออะไรแบบนี้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยทฤษฎีของฟิสิกส์เนี่ยเริ่มแตะทางเรื่องนี้แล้วทฤษฎีนั้นก็คือทฤษฎีควอนตัมนะฮะที่พูดถึงเรื่อง อนุภาคที่เล็กที่สุดซึ่งมันอธิบาย นิยามของคำว่าจิตวิญญาณได้เป็นอย่างดีก็คือไร้กาลเวลาแล้วก็สามารถเกิดเหตุการณ์แบบฉับพลันได้ทันทีอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถไป ลองศึกษาเพิ่มเติมผ่านดรโจดิสเพนซาแล้วกันนะครับอันนี้จะอธิบายเรื่องปรากฏการณ์ทางจิตวิญญาณนะ ได้มาเป็นวิทยาศาสตร์นะผมผมใช้คำแบบนี้แล้วกันนะครับ ก็กลับมาที่วิธีแก้ก็มี how to ใช่ไหมครับ how to คุณก็ต้องแบบปรับ mindset เอาข้อมูลใส่เข้าไปแต่ถ้าสำหรับคนที่ลงลึกแล้วแบบจิตใต้สำนึกมันจดจำความเจ็บปวดมากเนี่ย คุณอาจจะต้อง how do you feel แล้วก็ใช้การบำบัดการสะกดจิตเข้าภวังค์แก้จิตใต้สำนึกแล้วก็ เยียวยาบางอย่างโดยการใช้จินตภาพอะไรแบบนี้เป็นต้นขึ้นอยู่กับเรื่องนั้นเป็นเรื่องอะไรนะครับผมก็เคยมีประสบการณ์เรื่องนี้ก็คือ ทำสะกดจิตเข้าภวังค์เนี่ยก็ไปเห็นตัวเองเนี่ยอยู่ มีการตายแบบซ้ำๆคือการตายแบบคนเดียว ตายแบบคนเดียวก็คือ มีภาพเข้าไปเอ่อเสียชีวิตตอนอยู่ในถ้ำ เป็นนักบวชนั่งสมาธิแล้วก็ถอดจิตหลุดแล้วก็ ภาพอีกภาพหนึ่งก็คือเป็นนักบวชอยู่ในทิเบตอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็แบบถอดจิตถอดจิตแล้วตายอะไรแบบเนี้ยนะครับซึ่งพอถอดรหัสดวงออกมาเนี่ยก็จะมีความเกี่ยวกับนักบวชนะครับองค์ความรู้เกี่ยวกับนักบวชแล้วก็ การตายอะไรแบบนี้เป็นต้นแล้วก็มีดาวที่เกี่ยวกับความตายเนี่ยมากุมดาวเจ้าลัคนาอยู่ในราศีพิจิกอะไรแบบนี้นะครับ ก็ มันก็เลยทำให้เราก็รู้สึกว่าปมที่เรามีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความกลัวอะไรบางอย่างเนี่ยมันสะท้อนได้ผ่านหนึ่งโหราศาสตร์สองการใช้ การบำบัดด้วย เรียกว่า ขุดลึกลงไปในจิตใต้สำนึกอยู่ที่ว่าคุณจะใช้เครื่องมืออะไรนะครับ ก็ อธิบายมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อจะได้รู้ว่าทำไมปัญหาของคนบางคนเนี่ยแก้ได้ด้วยการ how to บอกวิธีแล้วก็ทำแต่ทำไมปัญหาบางอย่างมันลงลึกแล้วมันเป็นแบบ อยู่ในจิตใต้สำนึกมันต้องแก้ด้วยวิธีการแบบ how do you feel มันต้องอาศัยความรู้สึกแล้วก็ต้องใช้การบำบัดที่ในเชิงจิตจิตวิญญาณจิตใต้สำนึกมากขึ้นนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอ่านแล้วฟังมาถึงตรงนี้แล้วรับชมมาถึงตรงนี้แล้วคุณเป็นคนมีความรู้สึกต่อเรื่องอดีตชาติชาติภพอย่างไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์บอกนี้หน่อยนะครับแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพราะครั้งหน้า ไม่อยากจะบอกว่าเดือดไม่อยากให้พลาด ไปก่อนครับผมเมโหรถอดรหัส หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับ